สวัสดีครับทุกคนอาร์มกรกันนะครับ พูดถึงเรื่องของปัญหาของอากาศเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกันนะ PM 2.5 หนักมากจนบางทีคนเป็นภูมิแพ้อย่างเราอย่างอาร์มนะก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน คือคนที่เป็นภูมิแพ้เวลาเจอสารกระตุ้นพวกนี้เนี่ยฮะบางทีภูมิมันจะต่ำลง อาการที่เกิดขึ้น เช่นน้ำมูกมาละ ไอจามนะฮะถ้าโดนผิวหนังบางทีเราก็คันตามผิวหนังใช่ไหมครับแสบโพรงจมูกแสบคอ ก็เลยอยากจะมาแนะนำสมุนไพรตัวหนึ่งซึ่งอาร์มใช้และรู้สึกว่าโอเคมากนะฮะมาช่วยกระตุ้นภูมิให้ทุกคนครับ สมุนไพรที่ชื่อว่า LC ตัวนี้แหละครับ นี่เชื่อมั่นนะครับเพราะว่าเขามีผลวิจัยนะฮะไปช่วยกระตุ้นภูมิของเรา ส่วนผสมที่อยู่ใน LC ก็มีทั้งวิตซีมีปักคีมีไทม์มีเห็ดหลินจือ แล้วก็มีซิงค์อันนี้คือส่วนผสมหลักๆของเขานะฮะโรงงานที่เขาใช้ผลิตนี่ก็ได้มาตรฐาน GMP นะครับตัวนี้นำเข้าจากออสเตรเลียนะฮะส่วนตัวผลิตภัณฑ์ LC เองเนี่ยได้มาตรฐาน TGA ของออสเตรเลีย แล้วก็ได้อย.ของไทยด้วย เพราะฉะนั้นความปลอดภัยสูงนะฮะสำหรับใครเป็นภูมิแพ้ใครที่อยากจะดูแลเรื่องระบบหายใจ อยากจะแนะนำมากตัวนี้นะฮะ LC ควรมีติดบ้านอามแนะนำครับ